โรงแรม ดี วารีจอมเทียนที่มีความสูงมากถึง 30 ชั้น จะบรรยากาศดีแค่ไหน คลิปนี้ผมจะขี่ยามาฮ่าฟินเดินทางไปหาดพัทยากับผู้ใช้ฟินมากกว่า 100 ชีวิต เพื่อเข้าพักในโรงแรมแห่งนี้ ที่นี่ได้รับการ rebrand จากเดิมของฟูรามาแล้วมาปรับปรุงบางส่วนทำให้โครงสร้างตึกบางส่วนยังทำให้รู้สึกถึงความเป็นโรงแรมรุ่นแรกๆอยู่ แต่ด้วยทำเลและความเป็นห้องพักแบบ Deluxe High Floor ที่มีความสูงมากถึง 30 ชั้นทำให้สามารถออกไปยืนดูวิวทะเลรับลมที่ระเบียง และชมพระอาทิตย์ลับฟ้าได้สวยงามสุดๆเลยสำหรับในคลิปนี้ ผมขอปิดด้วยบรรยากาศไลน์อาหารทะเล และห้องจัดเลี้ยงที่ทางยามาฮ่าจัดให้ผู้ที่ใช้รถยามาฮ่าฟินได้มาร่วมฟินกันแบบฟรีๆแล้วกันนะครับ ว่าแต่ท่านผู้ชมล่ะครับ เคยมาพักโรงแรมแห่งนี้ไหม และคิดยังไงกับที่นี่บ้าง อย่าลืม